สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กลับมาพ้อกับยายอ้วนกับสาวแหล่เหมือนเคยพี่น้อง อาชีพใหม่ได้บังเกิดขึ้นกับยายอ้วนอีกแล้วพี่น้อง นั่นก็คือไส้กรอกอีสานพี่น้อง ลูกน้อยๆลูกละคำคำละลูกพี่น้องแซ่บๆกินกับขิงดองที่ยายอ้วนได้ลงคลิปไปมื้อเช้านี่เนาะแซ่บขนาดพี่น้องตามด้วยลูกโดดพริกสด สีเขียวๆอ่อนๆกินอุ้ยอ่อนซื่อๆเด้พี่น้องเขียวซื่อๆเด้แต่ว่าความเผ็ดแซ่บขนาดพี่น้อง บวกด้วยผักกะหล่ำกรอบๆหวานๆพี่น้องกินนำกันอุ้ยแซ่บจนว่าได้ดึงหูออกพี่น้องเอาไปบัดนี้ย่างขึ้นก่อนพี่น้องก่อนสิไปพบไปพ้อกับลูกค้าเนาะถ้าไปย่างตอนพ้อลูกค้ามันก็สิย่างบ่ทันซั้นเดะก็เลยต้องพากันเตรียมย่างกันก่อนพี่น้อง หลายคนอาจสิสงสัยว่ายายอ้วนเจ้าเซาขายน้ำหวานแล้วบ่บ่ยังขายอยู่เด้อพี่น้องก็ยังขายอยู่ส่วนน้ำหวานนั่นน่ะเป็นพ่อบ้านยายอ้วนไปขายเนาะสาวแหล่เพิ่นอยากอยู่กับความร้อนว่าซั้นเพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดไส้กรอกอีสานให้ข้อยขายแหน่ยายอ้วนว่าซั้นข้อยก็เลยจัดให้ตามคำเรียกร้องเอาพู้นน่ะเป็นจั่งใดสมใจเจ้าบ่เทิงว่าควันเทิงว่าอุ้ยปานหมอนางเอกหมอลำสิออกฉากพี่น้องมีไฟพร้อมมีควันพร้อมม่วนกุบบ่สองสีพี่น้องซอยกันย่างพี่น้องเอาเทิงไหม้เทิงนั่นเด้พี่น้องอือซองหน้าซองหลังซั่นน่ะยายอ้วนนะเมื่อกี้ก็ได้ไปเอาขี้เถ้ามาใส่เด้พี่น้องมันควันหลายอือควันหลายบ่ไหวเอาลงย่างใหม่บัดนี้พี่น้องอือหลังจากที่เอาขี้เถ้ามาใส่แล้วเอาไฟอันเอาไส้กรอกย่างใหม่บัดนี้โอ้ยเว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเนาะอือตื่นเต้นนำสาวแหล่เพิ่นสิไปขายหน้าโรงเรียนเด้มื้อนี้เนาะเพิ่นสิหมานบ่บุนี่เอาย่างซอยกันซะก่อนพี่น้องย้านย่างบ่ทันว่าซั้นเว้าเป็นตาขายดีเป็นตามันให้ย่างไปจักสองร้อยลูกก่อนพี่น้องเนาะพอไปฮอดหม้องโรงเรียนหน้าโรงเรียนจั่งค่อยให้สาวแหล่เลาย่างอีกต่อเนาะตอนนี้ยายอ้วนก็ซอยเลาย่างเทิงย่างเทิงกินเด้พี่น้องเทิงหิวข้าวเนาะเฮ็ดตั้งแต่หนึ่งโมงเช้าพู้นน่ะพี่น้องตื่นมาตั้งแต่หกโมงเช้าเตรียมของอืมเริ่มเฮ็ดไส้กรอกเริ่มผสมผสานไส้กรอกเริ่มยัดเริ่มมัดโอ้ยพี่น้องจนว่าบ่ายโมงข่อยจั่งค่อยแล้วก็เลยบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงข่อยก็เลยเทิงย่างเทิงกินเทิงซิมฝีมือเจ้าของแหน่ล่ะเนาะพี่น้องอือว่ามันเป็นจั่งใดมันเค็มบ่มันจางบ่มันจืดบ่มันสิถูกใจลูกค้าบ่นั่นล่ะเนาะพี่น้องอือเอาสาวแหล่ก็เห็นข่อยกินบับๆเพิ่นก็ว่าสิหิวน้ำเอาน้ำมาเสิร์ฟพร้อมเด้เนาะขอบคุณมากนะคะสำหรับน้ำเย็นๆเอาเฮ็ดไปย่างไปสาวแหล่เอาสู้ไปเนาะอาชีพสุจริตคืออาชีพค้าขายนี่ล่ะพี่น้องอือได้เงินดีกว่าอย่างอื่นก็แม่นค้าขายล่ะพี่น้องอือผู้ใดมีอาชีพใดก็เฮ็ดไปส่วนยายอ้วนกับสาวแหล่เพิ่นมักขายของเนาะยายอ้วนเป็นฝ่ายผลิตสาวแหล่เพิ่นมักขายเพิ่นอยู่ฝ่ายขายอยู่ฝ่ายบริการส่วนยายอ้วนน่ะอยู่แต่หลังครัวพี่น้องบ่ได้ไปฝ่ายขายนำเพิ่นจักเที่ยดอกขายบ่เก่งคือเพิ่นเนาะก็เลยยกตำแหน่งให้เพิ่นสาวแหล่เป็นฝ่ายบริการฝ่ายขายว่าซั้นส่วนยายอ้วนเป็น ซี อี โอ เออนางประธานถึงจะว่าเป็น ซี อี โอ จักว่าเป็นอันกุ๊กบุพี่น้อง <laughs> เป็นทั้งสองอย่างอะเนาะพี่น้องอือแล้วก็มาซอยสาวแหล่จัดร้านเอากินไปนำเด้อพี่น้องข่อยก็ได้นะโอ้ยหิวข้าวก็หิวพี่น้องอือมันก็แซ่บอยู่เดะล่ะเนาะเฮ็ดเองกินเองกินกับขิงกินกับผักกะหล่ำกินกับพริกเขียวอ่อนๆแต่ความเผ็ดนี่บ่อ่อนเด้พี่น้องอือกัดลงไปท้องแสบจี๊ดว่าซั้นพี่น้องอือเอาถือถ้วยกินพี่น้องเอ้ยจักว่าหิวจักว่าหยังเนาะเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะงานแนวมันเฮ็ดยากก็อยากขายเด้สาวแหล่ก็ได้ข้อยก็เลยได้จำใจเฮ็ดซอยเลาอือพี่น้องเฮ็ดไปซั้นล่ะเพื่อเลาซื้อหมากทุเรียนให้กินจักลูกสองลูกก็ซอยกันไปเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นมานี่ก็ เอาอันเผาใส่แล้วก็บ่ฮ้อนเด้พี่น้องอือบ่ทันได้ฮ้อนก็เลยบ่มีควันเด้นั่นพลิกหน้าพลิกหลังไปทั้งตัดไปเอ้า พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากได้เงินใช้ซุมื้อมาเฮ็ดอาชีพค้าขายเด้อแต่ว่าต้องอดทนเป็นที่หนึ่งเด้เนาะชีวิตค้าขายเป็นแม่ค้าน่ะต้องอดทนอีหลีเด้จั่งค่อยได้เงินเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มควนมาอีกแล้ว <laughs> เริ่มควนอีกแล้วเนาะอือก็ธรรมดาล่ะย่างไส้กรอกกับควันไฟนี่มันเป็นสิ่งที่เข้ากันดีดีเด้พี่น้องสังเกตเบิ่งบ่ผู้ใดเห็นร้านไส้กรอกขายไส้กรอกอีสานบ่สิมีควันนำตลอดเด้พี่น้องอือเฮ็ดให้คนสงสัยเด้เอ้าเพิ่นขายหยังข้อยย่างไปเบิ่งกันนะนั่นล่ะพี่น้องมันเป็นจุดเรียกร้องให้ลูกค้าย่างเข้ามาหาเฮาคันบ่มีควันนี่พี่น้องเพิ่นบ่สงสัยเด้เพิ่นบ่เข้ามาเด้เนาะนี่แหละเป็นเหตุผลที่ เป็นหยังย่างไส้กรอกถึงมีควันพี่น้องอืมเป็นตัวเป็นตัวโอ๊ยเว้าผิดเว้าถูกเป็นตัวช่วยเรียกลูกค้ามาว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้าเฮ็ดไปเฮ็ดมาซะมาควันหลายแต่สาวแหล่เอ้าปรึกษากันแล้วเด้บัดเนี่ยสองสีพี่น้องบัดนี้สองสีพี่น้องปรึกษากันแล้วเด้บัดนี้ย่างวนหน้าวนหลังเตาแล้วเด้พี่น้องบัดนี้ <laughs> มันคือเป็นสีกันควันขึ้นแท้บ่แม่นสิเอ้าคีบออกอีกแล้วพี่น้องบ่ฮอดง่ายดอกพี่น้องบ่ฮอดจุดขายง่ายดอก <laughs> เว้าไปแล้วก็เป็นตาอยากหัวนี่เอาแผ่นฟอยล์เราก็มีเฮาเตรียมไว้แล้วพี่น้องแผ่นฟอยล์เนาะก็เลยสิทำการห่อแผ่นฟอยล์ให้เราได้บัดเนี่ยสาวแหล่นั่นน่ะพี่น้องอืมก่อนอื่นยายอ้วนก็เอ่อไปรีห่ออันแผ่นฟอยล์ให้เราก่อนพี่น้องมันควรหลายเดี๋ยวเพิ่นสิไล่หนีเนาะ <laughs> มันบ่มีผู้เดียวเด้ขายของอยู่หั่นเนาะอืมจักว่าสิลูกค้าจักว่าแม่ค้าขายอย่างอื่นเพิ่นสิไล่หนีนะสาวแหล่ก็เลยว่าเอาแผ่นฟอยล์มาห่อให้ข่อยยายอ้วนเอาแผ่นฟอยล์มาห่อให้ข่อยนั่นพี่น้องจบเลยบัดเนี่ยแผ่นฟอยล์มาห่อเป็นจั่งใดบัดเนี่ยควันน่ะบ่มีจ้อยบัดเนี่ยแต่ว่าความร้อนนี่ก็สิช้าจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันก็อันมันบ่ได้ถูกไฟโดยตรงเนาะมันบ่คือเฮาค้างอยู่เทิงเหล็กย่างซื่อๆเนาะไส้กรอกเนาะมันรอแผ่นฟอยล์ไปใส่สาวแหล่บัดนี้เสร็จแล้วจะรอช้าได้เวลาแล้วใกล้ได้ฮอดอันเวลาขายแล้วขายมันหมานเด้อสาวแหล่ก็สิได้กินทุเรียน